กำลังใจวัดหนองคูณวนาราม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ และท่านได้มอบถวายปัจจัยในการร่วมสร้างพระปฏิมากรอันมีนามว่าพระพุทธบารมีร่วมใจในครั้งนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนาในนามของคณะสงฆ์ ขอขอบพระคุณ สาธุ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของบ้านหนองคูนเรานะครับ นี่ก็ดีใจกับชาวบ้านนะครับ ที่มีพระมหาเถระผู้ใหญ่มาเป็นกำลังใจทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสามัคคีกันตลอดไปนะครับ ครับ ร่วมใจกันครับ ร่วมใจกัน ดีใจไหม ถ้าดีใจก่อนพระคุณท่านจะกลับ กราบอีกครั้งหนึ่งครับ กราบสวยๆ
เพิ่นว่าเขาจะเอารถตู้มาให้ใหม่แต่พันนี่น้องคุณ
ครับ เป็นบุญเป็นกุศลมากครับ พระครูเจ้าอำเภอท่านมาครับ
เอาเขาไปเขียนตามเขาเขียนตัวอย่างเข้ามานั่นล่ะ
นี่ครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 23 ครับ 23 พฤษภา ก็มาร่วมอกร่วมใจกันนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างนะครับ ก็อีก 2 วันครับผม ก็อีก 2 วันครับ ก็นี่ก็คณะพระสงฆ์ท่านก็ไม่อยู่เฉยๆ นะครับ วันนี้ครับ เป็นพระธรรมจริงๆ ครับ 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 วันนี้ก็ดีใจกับชาวบ้าน มีพระมหาเถระเจ้าคณะอำเภอก็มาให้กำลังใจพร้อมถวายจตุปัจจัยร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับลูกหลานบ้านนี้อีก ครับ สาธุครับ ช็อตที่ 3 ขอบคุณครับ อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยครับ สวัสดี
เฮ็ดไปโลด เจ้าสิเฮ็ด